หอมละมุนจริงๆค่ะ ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับแอดมินช่องคุณต้นไอทีเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น เช่นเดิมค่ะ ทุกท่านเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเวลาที่เราไปโรงแรมต่างๆ หรือสถานที่พักผ่อนใหญ่ๆเนี่ยค่ะ อุปกรณ์ในครัว จาน แก้วน้ำ รวมถึงโถส้วม ก๊อกน้ำ จะสะอาดมากๆ บางสถานที่สะอาดไม่พอจะเงามันวับเลยค่ะ วันนี้มีคำตอบค่ะ ว่าทำไมสถานที่ดังกล่าว เขาจึงมีอุปกรณ์สะอาดได้ถึงขนาดนั้น เขาใช้น้ำยาสูตรไหน ไปค่ะ เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ส่วนผสมน้ำยาทำความสะอาด หนึ่ง ผงซักฟอกยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ผสมน้ำเขย่าให้ละลาย แล้วนำมาตวงปริมาณ หนึ่ง แก้วค่ะ เทผงซักฟอกที่ละลายแล้วลงไปในภาชนะที่เตรียมไว้ ปริมาณหรืออัตราส่วนสามารถเพิ่มลดได้ตามที่ต้องการเลยค่ะ สำหรับส่วนผสมที่สอง น้ำเปล่าค่ะ ปริมาณที่ใช้ หนึ่ง แก้วเล็กเช่นกันค่ะ ส่วนผสมที่สามที่เราแบบอึ้งมากเลย นั่นก็คือเกลือค่ะ เกลือแกงของเรานี่แหละค่ะ ปริมาณที่ใช้ สอง ช้อนชาค่ะ ส่วนผสมสุดท้ายคือส่วนผสมที่สี่ นั่นก็คือเบกกิ้งโซดา หนึ่ง ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วให้คนส่วนผสมทั้งสี่อย่างให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ มาค่ะ มาดูน้ำยาทำความสะอาดที่เป็นสูตรโรงแรมเขาใช้กันค่ะ มาดูใกล้ๆ จะเห็นเนื้อน้ำยาทำความสะอาดหอมละมุนน่าใช้มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทดลองใช้กันเลยนะคะ น้ำยาทำความสะอาดสูตรนี้สามารถที่จะเก็บไว้ใช้นานๆได้เลย ดังนั้นแอดมินนำขวดมาใส่เพื่อที่จะเก็บไว้ใช้ได้นานๆ เพราะเวลาใช้ใช้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ซิงค์ล้างจานที่มีรอยคราบดำๆ เราจะมาทดลองใช้กันเลยค่ะ ว้าว ออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ สะอาดมันวาวมากๆ นี่คือสูตรน้ำยาทำความสะอาดที่โรงแรมใหญ่ๆเขาใช้กันค่ะ เป็นสูตรที่เราสามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยส่วนผสมที่มีอยู่รอบตัว ใช้ล้างจาน อุปกรณ์ในครัวได้ทุกอย่าง รวมถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในห้องน้ำก็ใช้ได้ ประหยัดปลอดภัยหอมมากๆ สิ่งนี้มีประโยชน์แชร์ให้กับคนที่คุณรักนะคะ และช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆมีสาระทางช่องคุณต้นไอที Channel ค่ะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอทีบอนสีด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ใต้คลิปหรือจะเข้าไปพูดคุยกันในเพจคุณต้นไอทีบอนสีได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกๆวัน เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณมากค่ะ และนี่คือการทดลองให้เห็นชัดๆสำหรับคราบที่โถส้วมค่ะ ลองทำดูค่ะ มีประโยชน์แน่นอน คราบที่โถส้วมหายเกลี้ยง ด้วยสูตรน้ำยาทำความสะอาดแบบโรงแรมค่ะ